ขอการอนุญาตเสมอ ก่อนตัดกิ่งต้นไม้ถอนต้นไม้หรือเด็ดดอกไม้ผลไม้ต้องขออนุญาตจิตวิญญาณต้นไม้หรือต้นไม้ ก่อนนะคะจะได้ถอนแรงอาฆาตออกจากจุดนั้นๆ อยากได้ยาสมุนไพรแค่ตัดใบอย่ากินทั้งต้นให้มันรักษาคนอื่นต่อไป เมื่อคุณเข้าไปในธรรมชาติและต้องการที่จะเอาก้อนหินที่อยู่ในแม่น้ำให้ถามแม่ของแม่น้ำยาคุมาน่าว่าเธออนุญาตให้คุณพกหินศักดิ์สิทธิ์ของเธอสักก้อนและฟังเสียงหัวใจของคุณว่าได้หรือไม่ หากคุณกำลังจะปีนเขา หรือแสวงบุญผ่านป่าขออนุญาตวิญญาณและผู้พิทักษ์แห่งขุนเขาแอปัส มันสำคัญมากที่คุณจะสื่อสารแม้ว่าคุณจะไม่รู้สึกอะไรไม่ได้ยินหรือไม่เห็นเข้าไปทุกสถานที่ด้วยความเคารพเพราะธรรมชาติทั้งหมดได้ยินคุณเห็นคุณและรู้สึกถึงคุณได้ ทุกการเคลื่อนไหวที่คุณทำในทุกสิ่งทุกอย่างสร้างผลกระทบอย่างมากต่อจักรวาลส่วนรวม เมื่อคุณเข้าใกล้พืชจงขอบคุณยาสมุนไพรที่มีการรักษาต่อคุณ ให้เกียรติและเคารพชีวิตในหลายรูปแบบของมันและจงตระหนักว่าแต่ละชีวิตกำลังเติมเต็มวัตถุประสงค์ของมันไม่มีอะไรถูกสร้างมาเพื่อเติมช่องว่าง ทุกสิ่งทุกอย่างและทุกคนอยู่ที่นี่เพื่อจดจำภารกิจของเราจำว่าเราเป็นใครและตื่นจากหลับอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อกลับบ้าน เมื่อเราพูดกับธรรมชาติจากใจของเราเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะฟังและรู้สึกถึงมันมากขึ้น จำไว้ว่าทุกอย่างมีจิตวิญญาณ